ได้เลิกแท้นี่
เลือกได้คำอันคำฮู้แบบควายมันใหญ่อย่างอะฮู้มันเลิก
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ดิ
อืม มันเลิกตัวใหญ่ ถ้ามันเลิกแห้ง
ทางมันใหญ่นี่ นี่น่ะตัวใหญ่เตอะ
ตัวใหญ่อยู่ว่าแล้ว
อืมเนาะหาคุณได้หลายได้จ้ะหัวแก้วกิน แก้วกินกับหัว
เดี๋ยว
สองช้ำได้
เอ้า
ตัวใหญ่บ่
ตัวหน่อย
เบิ่ง เออเบิ่งมันหน่อยปานใด
บ่ทราบได้ตัวนี้
นี่น่ะใหญ่เติบ ป้าพี่น้องเลย เปิดภาพเปิดคลิปออกมายามแรงๆมื้อนี้กะ โอ้โห ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วลมห้วยมาแล้วพี่น้องเลย ฟ้าหลังหึ่งไปทางอื่นเบิดบ่ลมพัดไปเบิดแล้วพุ่นน่ะเนาะ ไหลไปเบิดแล้วบ่ตกซับมันนี่ อ้าตะ ลมห่วยห่วย ว่าสิตก มีหยังเท่านี่ก็ยุ่งขี้ดินไปทางไหนบาด
เกิดให้เขาเอ้ย
<laughs> ยุ่งขึ้นนู่นครับเอ้าดึก อึบ
อ้าว บ่ขึ้นเขาเอ้ย
<laughs> โอ้ยป่านนั้นเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าได้อยู่วะยุ่งขี้ดินดอเดียวกัน
ข่อยคิดอยู่เลยคิดว่าหน้าอีอีอีนี่อีหน้านี่จะรอดหรือบ่ข่อยว่า
บ่ขึ้น <laughs>
จะรอดอยู่หน้านี่
โอ้ยเนาะบ่รอดก็เฮ็ดได้ฉัน อ้าวพี่น้องเอ้ยกลับทักทายสบายดียามแรงๆเด้อเนาะ มาพบมาโพกันคือเก่าหลังจากมื้อเช้านี่ไปหาอยู่หากินกับไอ้คอปเตอร์เพิ่นอยู่ทางป่าทางดอนพุ่นแหละเนาะ มามันนี่มาเปิดคลิปอยู่ทงไห้ทงนาอยู่ หน้าเฮือน หลังบ้านพี่แหละ เนาะ น้ำกระบกแหละพี่น้องเอ้ยว่าสิได้หว่านก้ากระถาตกเติมอีก คือสิได้อยู่เนาะเพราะว่าดินมันยังบ่อิ่ม หากระตก มีหยังสั่นสองเท่านี่ ฮะโอ้ยตึกป่าบ่น่ะ ฝนหากระตกใส่บ่สิตึกป่าแล้วมันสิมีบ่ลูกเอ้ย ไอ้ตากับเอ้ยมี่สบายดีลูก โดยไอ้ตาสบายดี ไอ้ตา หนุ่มเมืองงาม โดย พากัน <laughs> อย่าเฮ็ดได้เบ็ดเกาะได้ลูก เอาไว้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  ใช่เตอร์ได้จ้ะ ไอ้เตอร์ทางไหนจ้ะคือว่าลงมาให้นางจังนี่ ฮะ โอ้ยเมื่อยก็เศร้าเศร้าเถ่าเอ้ย เช้าแล้วบ่ <laughs> ปบมือหาเกลือไก่แล้วบัดนี้ไปซั่นมือหาเกลือไก่เพื่อนเทิงพุ่นน่ะ โอ้ยชวนขี้ดินไปถม บอนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยบอนเฮือนครัวเพิ่นพุ่นแหละ มันยังบ่เต็ม เลยสิหาล้อผัดว่า อยู่ขึ้นโน่นนี่ผัดเมื่อยเด้อ เนาะก็เพิ่นปั้นนี่ไฟเตอร์ปั้น ทางน้ำไหลลงนี่พี่น้องเอ้ยมันโกนเนาะ น้ำทางน้ำเซาะไป อ๋อต่อถ้าตกลงมาเติมอีกนี่พอแห้งนะ ตกนะเฮ้ยตกขี้ตมนะอย่าพากันดิขี้ตมโอ้ยเสื้อเปื้อนหมดแล้วมันแน่ตา แม่แห้งขั้นซักเพื่อซักเสื้อผ้าเจ้าเลยเดี๋ยวโอ้ย เต็มหมดแล้วเอานะแม่เฮ้ยเข่าเมื่อเกลือไก่ เออ เฮ็ดเด้อเบ็ดปักมือเด้อ ขี้บาอีแม่ซักผ้านี่กว่าลูก เจ้าโรดินขี้ตมคักแท้นี่ พอแห้งแล้วยามนาสิโดนขี้ตมน้ำพี่น้องเอ้ย ฮะ เฮ้ยเฮ้ย อึ้งงัวกาป้านคะน้าแล้วงัวซน โอ้ เถิกไปเบิดเลย ไวเตอร์เพิ่นมาเอาดินน้ำนี้เมื่อกี้นี่เนาะ ป้านคะน้า ใครแน่แล้วนี่เนาะถ้าป้าน แล้วสองสามบอนนี่เด้ผู้ มันเป็นทางรถไถทางเที่ยวพี่น้องเอ้ย ก็เลยมันอยากแข็งแน่บนรถเที่ยวบัดแหน่นมันแหน่นดินแหน่นดินแข็ง เนาะ อ้าโต มืดไปทางพุ่นเลย บ่ตกบ่นี่เนาะ มืดครึ้มไปซื่อ อ่าบรรยากาศดีคักอีดียามแรงๆพี่น้องเอ้ย หลังจากมาแต่หาคุดแมงขนูนน่ะกับแมงเตอร์ไปจูดขี้เหงื่อ ผม ตอนเที่ยงค่ะตอนบ่ายๆเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาจักจักโมงแล้วเบิ่งก่อน ห้าโมงแล้วพี่น้องเอ้ยห้าโมงแรงแล้วเนาะค่ำแล้ว บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนผมอ๋อทางพุ่นแดงมืด ฝนสิตกแล้วอันนี้ ลมมาก่อนเนี่ยสมอยจัก พุ่นจะไอเตอร์กับเอ้ยซิมอยู่พุ่นฉันนี่เนาะ ว่าหา ไปหาแล้วกินอีกเลย หากะมาน่ะก็จะไปต่อเลยอันนี้ หาคุจิรอบ่บัดนี้ นี่ได้ขวยลายใช่ไหมเตอร์ เนี่ย อ่าขวยจิรอ นี่พี่น้องเลยฝนตกไหมเลยดินอ่อนจิรอขึ้นควาย นี่นะ นี่ ลายดีนี่เนาะ ตัวใหญ่เด้อบ่ เด้ เออแต่ว่าเล่าวเพิ่นซื้อมื้อนั้นน่ะ ตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะถ้ามันมีขวยใหญ่กับตัวใหญ่ พอยเตอร์จูดเฟืองจูดที่เหงื่อ ได้บ่ลูก เออหาคุดจิรอบ่ได้คุดหยังอันนั้น จะไปไกลได้ย่านฝนเด้อ เบิ่งหัน พี่น่ะมาคุดพี่น่ะขวยมันหลายซ้ำ หลายนะมาไม่เห็นหลายครับ โอ้ยมาเบิ่งไอเตอร์กับเอ้ยซิมก่อน พากันมาหาคุดจิรออีกเลย เอ้าได้สองตัวนึง โอ้ผลที่ต้องห้ามได้พุ่นน่ะอ้าตัวขึ้นมาได้พุ่นทางใต้พุ่นเฮ้ย
สองตัวบ่ซับ
เออตัวใหญ่อยู่นี่เนาะเบิ่งฮะเบิ่งไอเตอร์ อ๋อคุณต้องใช้ลูกนี่คือตัวใหญ่อยู่ น่ะ
คุณหา
ตัวใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยจิรอจิ้งหรีด
หา หาขุดน้ำ
อืม
ธรรมชาติเนี่ย
ธรรมชาตินี่
สบายดีปะลุง
โดย
ฮะ
เออเออกลัวไหมนะมาแม่คุณเนี่ยมา มาจับกล้องถามแม่ค่ะ แม่คุณไอ้หนักขวยมันเด้อแม่คุณเบิ่งอ่ะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยก็แต่มาแต่หา แต่หาคุณแม่ขนุนยังไม่ได้อาบน้ำเลยได้ไปต่อเลยเลยบะ <laughs> สบายดี
แม่สองหูเด้อแม่เด้อสองหู
เจ้าขวย
สองขวย
หาคุณแม่ขนุนมาเนี่ยก็ไปหน้าต่อ แล้วก็มานี่ก็ หนึ่งข่าวแล้วลงมานี่ลงมาสองไอเตอร์ ว่าไปใช่ปะ หนึ่งข่าวแล้วได้ป้ามุกเอาไหม เอามุกเอาไหมกิน ได้เลิกแท้นี่
เลิกได้คำอันคำหูแบบขวยมันใหญ่อย่างหูมันเลิก
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ดิ
อืม มันเลิกตัวใหญ่ ถ้ามันเลิกแห้ง
ทางมันใหญ่นี่ นี่น่ะตัวใหญ่ตัว
ตัวใหญ่อยู่ว่าแล้ว
อืมเนาะหาคุณได้หลายได้หัวแก้วกินแก้วกินกับหมักบัว หมักบัวปิดให้เอ้ยครีมน่ะกินอีกสามหน่วยบักไง ทำแข้งตัวนี้ เรามือพัดกิน
ใหญ่แฮะ
อืม สิไปสิไปเอาเนี่ยวางลง อ่ะ ตัดหลังหึ่ง
ไปซิมกะหาเลย
มันไปแท้แม่วะบ่เมื่อยบ่
บ่ได้เมื่อย
ได้นะ คิดไปแล้วจ้ะ กูบ่เห็นค่ะ เฮ้ยกูไปกูไปเราบ่เห็น ว่าบ่เห็นแท้ อ้ากูแก้วได้นะมึงเนี่ยแก้วเตะ เห็นบ่ไอ้สิ ยัง แก้วแตะ
สับคอละ
เอาขวดนี้ก่อน นี่ขวดตัวนี้ค่ะ
อืม
พูดข้างหน้าเพิ่นได้หรอ หายได้ อ่ะฝนตกเลย ฝนตกค่ะเก็บอาบน้ำได้เตอะ น้ำท่วมได้
แต่เก็บ แต่เก็บน้ำท่วมมันเป็นยังไงแม่
เอามากระปูขึ้นมาแล้ว
<coughs>
ย่าได้เอ้ยมิ
โอเค
เบิ่งแน่เห็นอยู่บ่น่ะ
เดี๋ยวมาเก็บ เห็น
จับกล้องให้
บ่
ว่าลูกอย่าดื้ออ่าน่ะน่ะ นี่ เนี่ยตัวน้อยตัวนี้ เอ้า
มียา
อย่าจกไอ้ลูกมันข้อมือนะฮะ
มีมี
นี่นะห้ามขวยนะห้ามขุดนะ มาแม่สิจับอ่ะไอ้เตอร์ขุดมัน เห็นเหรออืม
กูจะได้
โอ้ยมุมเมาเท่านี่เดี๋ยวตัดผมเด้อเด้อ
บ่บ่
ใช่ ไอ้จกไอ้ลูกไอ้งูแง่วได้เจ็บครบมือได้ ใช่คุณกูถึงอยู่ป่ะ มันเลิกเนาะ <laughs> นั่งคนอ้วนหันใจยากนี่คือกักคือกัก <laughs> โอ้ย ขุดไก่ง่ายดอกพี่น้องเอ้ยลงมานี่น่ะ อยู่ใกล้เฮือนนี่แหละเนาะเนี่ยอยู่ในกินกะ หาบ่ยากดอกเพราะว่าช่วงนี้มันก็สิหากินง่ายแน่บ่แม่นยามแล้งเนาะพอได้กินอยู่อันนี้ก็ฝนตกฝนดินแล้วก็จะน้อยก็เฮ็ดหอนออกเนาะพอได้อยู่ได้กิน หาอยู่หากินตามธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเฮา สำนี้ก็มีความสุขแหละพอใจแหละพี่น้องเอ้ย ใช้ชีวิตแบบพอเพียงนี่แหละเนาะ สิเว้าซั่นแหล้วเนาะของแนวไปหาเงินหาคำก็ไปบ่ได้นะหมู่ ยากลูกยากเต้า สิแหละ ปล่อยเตอร์เพิ่นไปผู้เดียวกะ พอได้ อัน ซื้อให้ลูกกินเนาะ บ่พอสิได้หยังดอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปเพิ่นว่าสิลงไปอยู่กับพังเมืองให้เฮ็ดให้เฮ็ดนาก่อน นาแล้วจึงไปถ้าอยู่ดีมีแฮงเนาะแล้วแฮงเว้าว่าสิรอดอยู่บ่ปีนี้เฮ็ดนานี่เราวะ
ไป
อีพ่อนะเมื่อกี้นี่ เรายาวอยู่ขี้ดินแล้วเราเมื่อย ใช้น้ำเกลือให้เราบ่มื้ออื่นเนาะ โทรแพทย์ เพิ่นมาใช้น้ำเกลือให้บ่ เฮ้ยเห็นเด้อ
เทเดียวละอยู่ไง
โอ้ยกูจิดอกกระเถิงเก่งแท้ผมยาวเลยตัดผมมีเด้อ เฮ้ยนะ ไม่ได้เทื่อ โอ้ยเอาของก็บ่ <laughs> จิดอกสิหาตัว หาคุดหมองเทิงพุ่นน่ะไม่เห็นกล้วยหลายซับ ได้เลย
เด้อ
สองช้ำได้
เอ้า
ตัวใหญ่บ่
ตัวหน่อย
เบิ่ง เออเบิ่งมันน้อยปานใด นี่น่ะใหญ่เติบ น้องมิ มีบ่อยากขี้ฮอดแม่บ่มีนี่
แม่โทรมาอยู่
เออ บ่ได้ไปหน้านะแม่ตู้บ่ ฮะ
จัก
เออ จะหน่อยก็ไปหน้าแล้วนี่เนาะเออมีนี่เนาะ ไปไปขึ้นบัวขึ้นบัว
มี บ่
ไอ้เฮ็ดมันกระปูนะ เอาไปยังมากันจ้ะกระปูมันมีพยาธิฝนตกใช่เลยเห็นว่าเป็นตู้ส่งมาให้เบิ่งนะ
กล้ามโค้ง อืม กระปูมันเป็นยัง
ฝนตกใช่แต่มันมีพยาธิ มันเป็น พยาธิเรื่องตูมัน
ขึ้นมาเห็นควายเลย
ฮะ เฮ้ย ไอ้ตาลักไอ้ตา ใช้ไอ้ตาไปทางไหนเลยใช้น้องนะครับ เมื่อเลย เมื่อตอนไหนวะ เห็นว่าขวายมันหันได้ไหมเห็นอยู่ เออลายใช่ไหมเนาะ
อ๋อเดี๋ยวก็ไปดู
อ่ะคุดไปโอ้ทำสิคุด มาไกลลาย เนี่ยเอามิ หาคุด อืม
เอ้ยนอน
บุคุดได้ข่อยก็เมื่อยนะมื้อนี้บดมือนะไปบดมือนะ ทั้ง ใบปลาเนี่ยทั้งไปจูดขี้เหงื่อเนี่ย พอได้ให้ลูกให้หลานได้คุด
นอนอีกเด้
ได้บ่
นี่คุดทางลุงทางข้างอยู่
ผู้เด้น่ะหูหูสองหูว่าแปลวมันแน่น่ะ มีแปลวมัน
แล้วคือทางไหนเนี่ย
แปลวมันขึ้นไปแล้ว มีสองหู หาไม่ตู้นั้นแล้วเก็บมะม่วงเนี่ย ไอ้สั่นมะม่วงบ่
ลูกเก็บมันโดน
เราสั่นแค่น่ะ หันผูกโคบลงมา ลูกเราขึ้นสั้นให้ได้
เดี๋ยวเมื่อยไหมเอ้าพูดดิ
เราสั่นมะม่วง
เลิก
เฮ้ยบ่เอ้า
เลิกเลิก
ขุดกับอะไรอย่างนะมิ
ขุดได้อยู่แต่มันเลิกไง
ว่าอยู่ว่าแม่เมื่อยนะแม่ไม่อยากขุดเลย ยังให้แม่ขุดอยู่ ห่อนเลย ได้กินข้าวกับหมูหน่อไม้แล้วป้าเอาให้หมูหน่อไม้ป้าละหมูหน่อไม้ หาหน่อไม้
เบิ่งคลิปแล้ว
มาคิดเรา ไปดู
ไหนวะ
ลบช่างอู้เจ็บมือนะดูนะมือแดงมาได้
เลิกไกว่าอยู่ นี่จะบ่เห็น
ตัวใหญ่เติบได้ค่ะ
ใช่ ตัวใหญ่เติบ มีอันอันมีถือคุมาไว้ให้ถ่าเลย
ไม่ควร ควรน้อยตัวน้อยจังเนาะ
ได้ไหมสองสามสี่ขวดเลยนะใกล้ซิมอ่ะ
ไปหาคุดแล้วถึงเมื่อได้บัด เขาแล้วเลยมาหาน้ำพอตัวเมื่อเกลือใกล้แล้วชวนกินเมื่อยเลยกิน ไปเตอร์คุดป้ายาเลย ป้าเมื่อยเลย
หัวเดียวนี่ก็พอละ
ตัวใหญ่อยู่ได้หำน่ะ
เห็น
น่ะไม่กล้า
ครบ จิ้ม
มือป้า
จ้า จะบอกเสร็จแล้ว
นี่นี่ นี่อ่ะเอาไว้นะเอาไว้
โอ้คุบกับท่าน <laughs> คุบกับท่าน เดี๋ยวนี่อันต่อไปใส่คุกอุ่นไป มันครบ
ความมือได้หรอก ย่าเราย่าเราได้ไปนะ
เยอะไหม
ทำเลย ตัวใหญ่อยู่ได้ นับไปเลย พูดได้ได้เลยนับพูดได้เลยนับ พูดมาแจวกินได้แซ่บอยู่ได้ นะ เอาได้ครับ นี่เอาไปพูดไปตัวนี่พูดปวดนี่ก่อนเด้อ มาพูดกับปวดด้วย อาหลังหึ่งอยู่น่ะ โอ้ยอ่ะ
ไปยัง
มึงเมื่อกี้มึงกระโดดตุ้มเลย
กระโดดเด็ก เนี่ยก่อนละ
นี่เด้น่ะ
ได้
อ่ะพูดไม่ตัวนะเมื่อยนะกันยาอะไรกันชิมือหาอาบน้ำกัน
กันนะ
อ่อนเลย เมื่อยแล้วว่าอยู่คุดบนมือแล้วมื้อนี้ นะห้ามกลัวนี่ห้ามไอ้เตอะ เนี่ย
ยังทำได้ใบใส่อะเปลี่ยนเลย
<laughs> ยังไม่เช้าเมื่อยทำดิ
นี่ท่านได้ถอนหายใจครับเปลี่ยนเลย
ถอนหายใจช่าง น้องมิ ได้บ่
มันเรียกของคุ้ม
หาคุดเราชิมตัวนะกันสิเมื่อเลยเด้อเมื่อหาอาบน้ำก่อน เด้อมีเด้อคุดแรกเดี๋ยวพากันเมื่อกลัวกินนะลูกเด้อ
อืม
ถ้ามันได้หลายบ่อื่นแม่สิหาคุดเมื่อแจว น่ะเอ้ยเตี้ยกลัวนี่นะซิม กลัวใหญ่แค่น่ะยังกี่ตัวใหญ่ครับ โอ้ยกลัวเป็นไงหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเลย มุกโต มาจะคุดมาใช่ไหม เอาคุดอีกบาทหนึ่งมาแต่สียาพี่น้อง น้ำเสียบักเงาเลย
โอ้
ไปตามมือน้ำตัวแล้วบ่ เสียมตัวยาวปวดเตี่ยมันหนักเลย
อืม มันรักนะมันเบา
มันหนักอันสลามมันอยู่ได้ตรงเมือง เฮ้ย
ได้ปะ
มือที่กัน เฮ้ย
ถือหัวตากล่องพอแห้งเลย
อยู่ใกล้ได้ปะ
ได้บ่
ไปเด้อ
ตัวใหญ่บ่จัก
สวยขึ้นใหญ่แกอีก ไปเด้อนะ ปลาหลังหึ่ง โอ้ใหญ่ดอกจัก
อย่าพึ่งอย่าพึ่งถ่ายคลิปก่อนเลย ถึงบ่แล้วถ่ายก่อน
ตัวนี้มันไข่จ้ะ
ไข่
โอ้เราแค่นี่ ยายา เห็นหูมันกับ
ทนบ่ไหวเด้อมัน
โอ้เราแค่หา
นั่นแหละอย่าพูดเลย
เฮ้ยนี่
บ่มีบ่
ชุดเทียม โคตรแล้วโคตรโพ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่แต่เล็กอะ
โคตรโพบันทึก ง่ายชักเราก็เรียกน่ะ ไม่ง่ายเป็นไร เลิกไปซื้อ
มาหากันพี่แม่
นี่นะ
ใช่
ง่ายจังเนี่ย
ใช่
สับแล้วสับ
โอ้สับอีก
โอ้ยอ่าเมื่อยนะขอเมื่อยนะไว้ไว้ มันใจบ่ตัวเข้านะเลิกนะ
หึ
ไปไปหาเราจิมโตนะ
โอเค
ไปหน่อยเมื่อเด้อเด้อยันฝนตกเด้อพุ่นน่ะฝนมาแล้วไปมีไปน้ำไม้ผู้ดุน้ำเมื่อยผู้ไป เอาเมื่อให้เขาได้ไหมชาคู่นะตัวชิเมื่อกะ โอ้ ฝนสิมาได้พี่น้องเอ้ย ฝนสิตกเลยทางน่ะ ทางใต้ผู้มาทางนี้เดี๋ยวมืดมาเดี๋ยว แจ้งไปแล้วทางนี้เนาะยันตกแล้วตามมือ เมื่อเด้อแม่เมื่อเด้อ พากันหารถ เมื่อยนะ โอ้ โอ้ ฝนก็สิตกจังหน่อยพากันเมื่อยลูกเด้อยันฝนตกเด้อ อ้ายไปใส่พี่น้องเอ้ยมาหามน้ำในก้อนห้อนเด้ ฮะผ้ากำลังหึ คลิปนี้กับบ่มีอย่างไรมา อ่าเบิ่งไอเตอร์คุจิรอไอเอซิมยัง ฝนสิตกพอฝน ได้ตาเมื่อได้เฮ้ย ฮะ กาดยังน่ะ เฮ้ เฮ้กาดยังได้บาดนี่พี่น้องเอ้ย ฟังก่อน อย่าพอประกาศยังบาด บาดเด้ เออ งัวตายช่วงนี้ก็งัวควายตายห้ารายเนาะ เออ ข่าวงัวตาย อ่ะสันพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อไปพ้อกันอีกคลิปหน้าฝากเป็นกำลังใจติดตามให้แม่น้องคอปเตอร์เด้อเนาะ ที่สำคัญก็เบิ่งโฆษณาให้แน่พี่น้องเอ้ยโดยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดีเบิดสุกุสู่คนเด้อเนาะ ลาไปพร้อมบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยฝนสิตกบ่ถ้าเบิ่งมื้ออื่นว่าสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่งอีกเทื่อหนึงเนาะโดยสบายดี
อ่าสีมันเนาะพูดท้องกลาง